ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ซึ่งตรงกับวันอังคาร ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนห้าปีมะโรง วันนี้ก็ตรงกับวันพระ เราจะมาดูดวงท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์กันบ้างในวันนี้เป็นอย่างไร สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์วันนี้ การงานนั้นให้ระวังเพื่อนร่วมงานที่จะคิดไม่ซื่อตรงกับเราบางทีเขาก็อาจมองเราว่าเราเด่นกว่าเขา เขาก็เลยไม่ค่อยชอบใจเรา ก็มีการคิดที่เรียกว่าอิจฉาริษยาตาร้อน จะให้เรานั้นด้อยกว่าเขา แต่อันที่จริงแล้ววันนี้เราในด้านการงานก็ถือว่าเราโดดเด่นอยู่กว่าเขาแล้ว ในด้านของการเงินในวันนี้ก็จะมีรายจ่ายบ่อยครั้ง บางทีลูกน้องก็มาเบิกเราบ้าง บางทีคนโน้นก็มาขอยืมวันนี้ คนนั้นก็มาขอยืม ก็รู้สึกว่าเราจะต้องมีรายจ่ายอยู่บ้างถ้าหากว่าเราเป็นหัวหน้าเขา ในด้านของความรักในวันนี้ต้องระวังในด้านของรักซ้อนบางทีเรา หรือว่าตัวเรานั้นไม่รู้ว่าเขามีรักอยู่แล้ว จะทำให้เราต้องตัดสินใจไม่ถูก ถ้าหากว่าเราตัดสินใจผิดชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลง สำหรับในด้านทิศที่เป็นมงคลในวันนี้ ก็คือทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างในด้านของการงาน ในวันนี้ท่านจะทำอะไรก็ยังไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกคิดไว้บางครั้ง ก็ต้องพึ่งพาคนอื่นหรือพึ่งพาลูกน้องให้เข้ามาช่วย แบ่งภาระในด้านของการงานในวันนี้สำหรับในด้านการเงินนั้นก็จะติดขัดนิดหน่อยบางครั้ง ก็จะขาดมือ ต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นเขามาใช้ก่อน เพราะว่าในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินของท่านนั้นจะยังไม่ค่อยคล่องตัวสำหรับวันนี้ ในด้านของความรักจะดีเป็นช่วงๆคือช่วงเช้า จะดีแต่พอมาถึงตอนเย็นๆความรักของท่านนั้น ก็จะมีการโต้เถียงกันบ้างเกี่ยวกับในเรื่องการงานที่ทำนั้นอาจจะไม่ได้ดังใจที่ท่านต้องการในด้านของความรัก ต้องใจเย็นๆไว้ถ้าหากว่าท่านเป็นแฟนกัน ก็ต้องตามใจเขาหน่อยอย่าใจร้อนในวันนี้สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้น ก็คือทิศที่ท่านจะเดินทางไปไหนมาไหนคือทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในวันนี้ในด้านของการงานนั้นท่านก็จะมีงาน ที่ต้องลุย หลายด้านมีทั้งงานหนักและก็งานเบางานที่ท่านทำนั่นคือ งานประจำของตัวท่านอยู่แล้ว ในด้านของความรักนั้นในวันนี้คนรักของท่านนั้น จะมาชวนให้ท่านไปเที่ยว ด้วยกันไปทำบุญด้วยกันก็ จะมีความสุขอีกประเภทหนึ่งก็ขอให้ท่านตรึกตรองดูแล้วก็ไปตามที่เขาชวนนั่นก็จะเป็นการดี สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ในด้านของการงานก็ถือว่างานดี วันนี้จะมีคนมาช่วยทำ มาช่วยทำงานให้ท่าน ให้ท่าน ได้โต้หรือว่าให้ท่านได้ทำอย่างเต็มที่ในวันนี้ก็จะมีคนมาช่วยท่านหรือว่ามีลูกมือมาทำด้วยกันในวันนี้ ในวันนี้ก็ในด้านของความรักนั้น ท่านอย่าเจ้าชู้มิฉะนั้นถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้อาจจะเดือดร้อนก็ได้ในวันนี้ต้องขอเตือนท่านไว้ ให้ดีในช่วงนี้สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีจะเป็นทิศที่ มีความสุขจะไปทางไหนก็มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้างสำหรับในด้านการงาน ของท่านในวันนี้รู้สึกว่าจะราบรื่นดีไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้นจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ จะคอยสนับสนุนทุกด้านในด้านของการงานนั้นก็ถือว่าไปได้ดีไปได้อย่างสวย สำหรับความรักนั้นก็เข้าใจกันดีแต่ก็ต้องระวัง ในการที่เรียกว่าไม่เข้าใจกันบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้หรือมีการผิดใจกันได้ ก็ขอให้ท่านระวังเข้าไว้ในเรื่องนี้ในด้านของการเงินการเงิน การเงินการงานนั้นก็จะมีการหมุนเวียนอยู่ตลอดไม่ขาดมือล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีๆทางนั้นในวันนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน วันพุธ ในด้านของการเงินนั้นก็จะมีการที่เรียกว่าหมุนเวียนอยู่ตลอดไม่ขาดมือล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับสำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศใต้จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้างในด้านการงานนั้นก็ให้ท่าน ระวัง ในการที่เรียกว่าทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนบางที จะมีบางคนนั้นอาจจะมี ที่เรียกว่าทำให้เรานั้นได้มีการ เสื่อมเสียได้ท่านระมัดระวังเขาอาจจะทำให้งานของเรานั้นผิดพลาดจะทำให้เกิดการที่เรียกว่าไม่ดีกับตัวเราในด้านของการเงินในช่วงนี้ วันนี้จะมีรายจ่ายอยู่มากอยู่ จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับต้องระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยให้ดีในวันนี้ในด้านของความรัก ก็เหมือนเดิมจะยังซื่อตรงกันต่อไป สำหรับรักที่ มี หรือว่ารักที่เริ่มพบอันนี้ก็ให้ท่านดูใจกันไปนานๆเพราะอาจจะมีการ ผิดพลาดไปได้ให้ท่านตรวจดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปสำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้น ก็คือทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างในด้านของการงานในวันนี้ก็ขอให้ท่าน จะทำอะไรก็คิด ให้รอบคอบเสียก่อน และท่านลงมือทำก็จะมีความสำเร็จ ทั้งงานส่วนตัว และก็งานส่วนรวม ก็จะเป็นผลดีทางนั้นถ้าหากว่าท่านตั้งใจทำงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแต่เป็นความสำเร็จ ในวันนี้ ต่อมาในด้านของการเงินนั้นต้องให้ท่านระมัดระวัง จะทำอะไรก็ขอให้ท่านคิดให้ดีเสียก่อนมิฉะนั้นท่านอาจจะเสียเงินอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมในวันนี้ให้ท่านระมัดระวังให้ดีถ้าหากว่าท่านให้ไปแล้วบางครั้งเราให้เขาไปเขาก็ไม่อาจที่จะเอามาให้หรือว่าเอามาคืนเราได้ในวันต่อไปเราจะมีความผิดหวังในช่วงนี้ สำหรับในด้านทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศตะวันตก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงนี้ในด้านของ การงานนั้นก็จะมีการที่เรียกว่าสะดุดติดติดขัดขัดยังไม่คล่องตัว จะทำอะไรก็ต้องใช้ความระมัดระวังให้ดี มิฉะนั้นงานของท่านก็จะไม่ราบรื่นหรือว่าจะต้องเอามาแก้ไขอีกสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ ในด้านของ การเงินในช่วงนี้ก็ ระวังอีกเช่นเดียวกันอย่าให้ใครมาขอยืมถ้าเราให้เขาไปแล้วเราอาจจะไม่ได้คืนก็ได้ ในด้านของความรักในวันนี้คู่ครองของท่านนั้น อาจจะมีอารมณ์ที่เรียกว่าไม่ค่อยดีจะวู่วามจะทำอะไรก็คอยจะใช้อารมณ์สูง เราพูดนิดพูดหน่อยก็บางทีไม่เข้าหูเขาเขาอาจจะมีการที่เรียกว่าลมเสียหรือว่ามาตอกย้ำอะไรเราอีกต่างหากก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีในเรื่องของความรักในวันนี้อาจจะมีการที่เรียกว่าเถียงกันบ้างอะไรกันบ้างอันนี้ต้องใช้อารมณ์ให้ดี สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีและเป็นทิศที่หากว่าท่านจะไปทางไหน ก็จะได้โชคได้ลาภถ้าหากว่าไปทางทิศใต้ รวมถึงในด้านการเงินการทองโชคลาภนั้นท่านก็จะได้ถ้าหากว่าท่านเดินไปทางทิศใต้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการดูดวงประจำวัน สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนก็ขอให้ทุกท่านนั้น โชคดีด้วยกันทุกคนสวัสดีครับ